สวัสดีสมาชิก Unica Coin วันนี้ผมจะมาคุยถึงวิธีการนะครับ โอนเหรียญนะครับ หรือวิธีการถอนเหรียญจากตัวของ Ucos นะครับ เพื่อที่จะส่งกลับมาสู่กระดานของ Bitkub เพื่อที่เรานะครับจะทำการนะครับถอนเป็นเงินบาทนะครับ หลายคนนะครับเริ่มทยอยกันเข้ามานะครับฝาก นะครับ เงินไว้กับตัวของ Ucos นะครับ ซึ่งก็เป็นการลงทุนอีกตัวหนึ่งนะครับที่เริ่มนะครับมีความน่าสนใจนะครับ เนื่องจากว่านะครับดอกเบี้ยนะครับหรือเงินปันผลเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับได้นะครับวันละ นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นวันๆไปเลยนะครับ ซึ่ง ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าก็นะครับน่าสนใจนะครับ แต่เรื่องของนะครับความเสี่ยงนั้นก็ หลายๆคนนะครับก็จะต้องนะครับยอมรับความเสี่ยงได้นะครับ เนื่องจากนะครับการลงทุนนะครับทุกการลงทุนก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ยิ่งการลงทุน นะครับที่ได้ผลตอบแทนที่สูงนะครับ ก็จะมาคู่กับความสูง คู่กับความเสี่ยงที่สูงด้วยเช่นกันนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับลองยกตัวอย่างนะครับ พอร์ตนี้เนี่ยนะครับมีการนะครับเริ่มฝากนะครับที่100 USDT นะครับแล้วก็ นะครับได้โทเค็นที่ 350 นะครับก็มีค่า Network ให้ด้วยนะครับ ก็อันนี้ผมมีการแนะนำสมาชิกไป นะครับ1รายนะครับก็จะมี นะครับอยู่ที่ 7 USDT นะครับแล้วก็นะครับเงินปันผลหรือดอกเบี้ยนะครับที่ผมได้มาเนี่ยนะครับณ ปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ 31 USDT นะครับก็ได้นะครับวันละ 1 เหรียญนะครับหรือวันละ 1% นะครับณวันนี้ก็ครบ 31 วันไปแล้ว นะครับ ก็อยากจะมานะครับบอกถึงวิธีการ withdraw เหรียญนะครับ 31 เหรียญตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะส่งกลับมานะครับในตัวของกระดาน Bitkub นะครับ เราจะทำอย่างไร นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เราเปิดตัวของ Ucos นะครับ คู่กับตัวของ Bitkub นะครับ เพื่อที่เราจะไป Copy ตัวของ Address Wallet นะครับที่เป็นตัวของ Deposit นะครับ ก็คือการฝาก นะครับ USDT นะครับเข้าไปที่ตัวของกระดาน Bitkub วิธีการก็ไม่ยากนะครับ ก็เข้าไปที่กระดาน Bitkub นะครับใส่อีเมลแล้วก็ password นะครับใส่ตัวรหัส Two Factor เข้าไปได้แล้วเนี่ย นะครับก็ให้เข้าไปที่เมนูของเงินของฉัน นะครับเมื่อเราเข้าไปที่เงินของฉันแล้ว นะครับมันก็จะนะครับมีตัวของ สกุลเงินดิจิตอลต่างๆเข้ามานะครับเราก็ไปเลือกนะครับในตัวของ USDT นะครับก็ลองเลื่อนๆลงมาดู นะครับก็จะเห็นนะครับว่า USDT นะครับหรือตัวของ Tether เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับโดยปัจจุบันนี้นะครับผมมีอยู่ 8 USDT นะครับวิธีการก็นะครับให้เราคลิก นะครับตรงลูกศรด้านขวามือตรงนี้นะครับข้างๆเลข 8 ตรงนี้ นะครับเมื่อเราคลิกไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้น นะครับแถบสีเขียวสีแดงแล้วก็สีดำนะครับก็ให้เราเลือกนะครับแถบสีเขียวนะครับที่ขึ้นคำว่าฝากเหรียญตรงนี้นะครับก็กดเข้าไป นะครับเมื่อกดเข้าไปแล้ว นะครับมันก็จะมีนะครับตัวของ address นะครับหรือที่เรียกว่า deposit USDT address นะครับก็ให้เรานะครับทำการ copy ตรงนี้นะครับวิธีการนะครับเราอาจจะกด นะครับค้างไว้นะครับแล้วก็ให้ นะครับมันขึ้น pop up ขึ้นมาแล้วกดคัดลอกนะครับหรือเราจะกดคัดลอก นะครับ ด้านล่างตรงนี้เลยก็ได้นะครับคำว่าคัดลอกตรงนี้ นะครับวิธีการนะครับเทคนิคของผมก็คือให้เราจำไว้ นะครับว่านะครับอย่างกับตัวเลขของผม นะครับก็เป็น ตัวเลขด้านหน้านะครับก็ 0x75448 นะครับแล้วก็ 5708 ซึ่งเป็นเลขหลังนะครับก็จำเลขนะครับหัวกับท้ายไว้แล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้นะครับเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเรา Copy ไปแล้วนะครับเมื่อเรากด Copy ไปแล้ว นะครับก็ลองอ่านดูนะครับรองรับการฝาก USDT ผ่านBitcoin Network นะครับ OMIN และ Ethereum Network เท่านั้น นะครับก็ให้เรากดนะครับ คำว่า Copy อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเมื่อเรากดไปแล้วนะครับก็จำเลขหัวกระท้ายไว้ก็ได้นะครับ7544 กับ 5708 นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เราสลับนะครับมาที่ตัวของ Ucos นะครับเมื่อเราเข้ามาที่ตัวของ Ucos แล้วนะครับก็ให้เรา นะครับไปที่เมนู นะครับ3ขีดด้านบนซ้ายมือ นะครับเมื่อเรากดเข้าไป นะครับมันก็จะมีเมนูนะครับก็ให้เราเลื่อนไปตรงคำว่า withdraw นะครับ เมื่อเรากดคำว่า withdraw เข้าไปแล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมาดู นะครับว่า เราจะนะครับ withdraw นะครับตัวของ profit นะครับ balance ตรงนี้นะครับก็หรือ 31 USDT ตรงนี้นะครับ ก็ให้เรา นะครับ เลื่อนขึ้นไป นะครับ ก็ นะครับด้านล่างก็จะมีให้เรากรอกนะครับตัวของ address นะครับที่เรา copy มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ต้องดูให้ดีนะครับว่า address ตรงนั้นต้องเป็น address ของช่องของการฝากเงินนะครับ หรือแถบสีเขียวๆนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มานะครับ ใส่ นะครับตัวของ address นะครับ ก็คือด้านบนตรงนี้ นะครับ ก็ให้เรา นะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดค้างไว้นะครับ แล้วก็กดคำว่าวาง นะครับ สังเกตนะครับว่า นะครับเลขหัวกับเลขท้ายนะครับ ถ้า เราจำนะครับ หรือจดเอาไว้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น 7544 นะครับ แล้วก็ 5708 ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ก่อน นะครับ อันนี้จะเป็นนะครับให้เราเลือก นะครับว่าเราจะ withdraw นะครับเงิน นะครับ ในช่องไหนนะครับ ซึ่งเราเลื่อนขึ้นมาดูก่อนก็ได้นะครับ ผมจะ withdraw ตัวของ profit balance นะครับ ก็ให้เราใส่ นะครับ แล้วก็ติ๊กช่อง คำว่า profit balance นะครับ หลังจากนั้น นะครับก็ใส่นะครับ USDT wallet address นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวของ การนะครับบันทึกนะครับ หรือหมายเหตุ นะครับ หรือเขียนโน้ตเอาไว้นะครับว่าเรานะครับ อยากจะบันทึกอะไรไว้นะครับ ผมก็ จะเขียนไว้ว่านะครับเป็นนะครับการถอนครั้งแรก นะครับ ก็ จากนะครับตัวของ Ucos นะครับ ไปที่ตัวของ Bitkub นะครับ ก็แล้วแต่นะครับใครจะนะครับโน้ตแบบไหนเอาไว้ นะครับ แล้วก็ ผมจะลองถอนดูสัก นะครับ30 USDT นะครับ ก็อันนี้ผมโน้ตไว้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับใครจะโน้ตไว้เท่าไหร่ นะครับ ผมก็เลยลองดูนะครับ เพราะผมชอบเลขกลมๆ นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะถอนได้ 31 ก็ตามนะครับ แต่ผมขอเป็น 30 แล้วกันนะครับ เลขกลมๆดีนะครับ แล้วก็จะมีค่า withdraw fee นะครับ หรือค่าธรรมเนียมเนี่ยอยู่ที่ 5% นะครับ ก็คือ 1 1.5 USDT นะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็มาเช็ครายละเอียดดูให้ดีนะครับก็ลอง ดูนะครับว่าเป็น profit balance หรือเปล่านะครับคือเป็นกำไร นะครับหรือ เขาเรียกว่าเป็นดอกเบี้ยของเรานั่นเองนะครับก็มีอยู่ที่31นะครับแต่ผมขอ withdraw แค่30นะครับก็เช็คตัวของ address ให้ดีนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่า นะครับหลังจากนั้น นะครับก็โน้ตไว้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนที่จะ withdraw นะครับแล้วก็ เมื่อเช็คเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ นะครับกด นะครับคำว่า submit นะครับอันนี้ผมเช็ค address นะครับเมื่อดูเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดคำว่า submit นะครับเมื่อกดคำว่า submit เรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับมันก็จะขึ้นนะครับคำว่า withdraw request submit successful นะครับแถบสีเขียวๆตรงนี้ นะครับเราก็ลองเลื่อนลงมาดู นะครับว่าเหรียญเรานะครับจาก31ตรงนี้นะครับก็เรา withdraw ไป30ก็จะเหลือเท่าเพียง1 USDT เท่านั้น นะครับทีนี้นะครับเราก็ต้องรอดู นะครับเขามี เขียนหมายเหตุมาให้ด้วยนะครับว่า you withdraw นะครับหลังจาก นะครับafter นะครับหรือเงินนะครับก็คาดว่านะครับน่าจะเข้าวันที่5นะครับ เดือนธันวาคม นะครับก็ต้องใช้เวลานะครับอยู่ระยะหนึ่งนะครับวันนี้ก็วันที่25ใช่ไหมฮะก็อีกเป็นวันที่5นะครับก็เบ็ดเสร็จก็จะอยู่ประมาณนะครับ10วัน นะครับเหรียญ USDT นะครับถึงจะเข้ามานะครับแล้วก็เดี๋ยวเมื่อถึงวันที่5นะครับธันวานะครับผมก็จะนะครับมาแจ้งข่าวให้พวกเราฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่าเหรียญ นั้น นะครับเข้าสู่กระดาน Bitkub ของ นะครับผมแล้วหรือยังนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ทิ้งไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ